อามาหิวเขาทำกลางป่ากลางเขาพี่หน,นอ่อยเนาะใครเนี่ยแต่ทางลู้เป็นซื้อของอยู่ของกินมานำอ๋อตกไปหวานเหได้บ่เนะพี่น้องเลยตึ๊งเบ็ดเนาะตึก๊ดเอ้านอนสบายดีเด้อเด้อเด้อเนาะสีเข่าซีเร่ๆอะไรพี่หน่อยหน้าหนาคืได้ตรงกันตูดอีกน้อยนึง ของนึ่งดังหเด้อบุมีไม้อะไรหนด้อนเดี่นอกราบถักทยสบายดีเ้ผู oh ้ใหญ่จจดีทุกท่านขอมหาปสมทางมมาบันี้ืแล้วอกเจามูบ้านใส่แล้วพี่น่อยเนาะยังไม่ทันจะออก อืมกำลังจงงบบี่กำลังมาชี้อบอกเป็นอย่างหิวเข่าหิวเข่าก่อนจอดใส่ป่ะที่จักคูอใช้จอดนี่พี่เหรอวะทางป่าอ,าหอ้หิวเข่ากิ้น้ามีิ้งหมูปิ้งอะไรจะไปจับมันใช้หมูนียตุนใครจะชื่อกึบเข่ามากใจเนอกเงียบเนาะเออมดูอันนีน ไาเ่อป่าบเ่ปาเรือาขนไ้บัอยู่ที่เที่ยวอืมนข้ยาไข้กล้้เขาอยู่ที่เที่ยวควบคุมถึงชุกโนแห้งเลยบานึมื่นว่าคือูผาปลามากนี่เว้ยที่เที่ยวบอกอย่ไม่ำใหญ่พวกเดีย ลืมหมเจ้าของบมิวเขาโนแลนเขาล่องแถวไปเลยเข้าเขาเข่าเป็นยังแถวมันออกอนทอนออกช่องเล็บบุกมันเลยบาดเดี๋ยวก็ฆ่ากิวบ้า่กับพัมโง่ก่อนดก็มันได้บ้าหรือแวจะพัมอยู่ ก็ไล้ซื้อปลาไม่เพิ่พี่นเอไงเนาะเพิ่นย็นเพิ่มกินซีนกิน,นไข่หมดแล้วตอนนี้ลุงอยู่พี่น้องเนาะมีจ้มีเสามคนอย่บออนี่เพียดียวในโลกเลยเดีโลกบอกมีสามคนอย่าง,างเนาะมไม่ฉชดเบ็ดจะใช้มา่คือมีหอนไมอุ้มมอเมื่อ,อกี้อุมออ้มมอน้องุ้มมอญตะยหบึงบ แจ่มวงเขาป่าแ่ม <laughs> แ่มแล้วเด้อเออเข่าเราบอกว่าเป็นราเข่ามาเยี่ยมมายามหมู่บ้านมินิพี่น้อางเฮิรนเจินเอแบบบริมาใกล้มาบ่งครอบครัวที่เพิ่นถือพาน่ะข้ออะไวอข้อบารู้ยิช่เพรขึ้นไป่้เหมือนี เป็นผู้ชายพี่น้องเฮือนชูงกูมูน่ะประ่มา,มาเพื่อนนั้นทิไปแล้วทุกท่านไปเลยเสมงไม่บุม,มีแล้วว่ะมันอยู่ไกลว่าแล้วมุ้ยรถมุ้ยล่างไปแล้วอ่ะเรียว,ยวกับเรีกกับแป๊ดเลือเตือนอยู่คืออยู่แถวใกล้ไปนี่มันเป็นเป็นของมูใช่นะโดยเป็นของเจ้ามีเจ้าของแล้วเพิ่นเพิ่นหวงเนาะเมนก็เพิ่นอยู่เพราะว่า เนี่กเลยเดี๋ยวหนึ่งผม่อยมีไม่เลยพี่น้องเดียวมันคือู่โคโรนหมดเลยมืดม่นนะาอย่งไรจับหนากรมลังเนื้อประทัดเนาะก็กบกเบาแล้วอยู่ยอี่างไรให้ยังงั้เนาะทับมีตาเปิดเท่า,านั้นแหละตอนนั้นก็ได้ดูว่าลูกเป็นโอ้หลายคนทำเท่านั้นนะเออคือว่ารอบก่อนจะออกก็พากระจาดจะมาให้แม่นถ้าค่ณมีไม่ใช่ เอาใส่แต่ผักกร,รจะจาเอแต่ว่าอันนพื้นมันไปเมื่อไรบอดนี่ับหลังคาไปเมื่อไรก็่อนจะเอามาบหลังคาเอาใส่ผักกระจาบ่ะไม่เนอะกับมอนมุ่งเข่าอือโอ้ที่เดือนเลยไปข้ามันอยู่โอ้หกเดือนเนี่ยบอสเนาะแต่ว่บบาลูกเราหกเดือนเนี่ยบอสอือเขามากอะ ลูเงินคนกอจนต้นนประมาณหาเดือนประมาณนั่นแหละช่วงโอ้กหเดือนช่วงเินตก่งไงเอาข่ามากันนตกเดือดมากมี่มามีเดือนหกเดือนห้าเเนาะเเดือนน่้นี่เดือนมประมาณนั้นแหละชมมา่าวว่ได้เวพ่อนปูยวไปปูยปูคือเก่าไปเรียกเนาะไอเียพี่งีหาเืิอมาเยี่ยมท่นึง เพราง่ายก็ที่หามือเดี๋ยวมาชงข่าวชงน้ำให้เมียเดี๋ยวไปอีกเพือ่อเอาไปเห็ดเวียก่ินโลกบ่แม่นไปอันคนมันจับจ้าทำใส่นอนหันเลยกลางกระต,ตุ้งกระตูบขดหมอกขดไม้อย่าหุบมแล้วกันอนเลยเนาะ,ะอปะแต่ผมเป็นเมียกับลูกไว้ ปุยิงเงยจ็กที่เต้นสากเลยเเืีอยเราเลยนี่คือเป็น,นยิงเสียงหายหนวดหนวดไปทางไหนอนี่บ่าม่เป็นไอพ่อครอ,อบครัวยังหัวปะผมไม่เขาไม่นำกินเนะ่ะปะเราอะเอาไม่ใม่ไหดูใชยแดนคน ไปเฮ็ดเบียกเลยไปพ่อกับปู้สาวนะเอาไม้เลยนะมีลูกหรือบ่คราคนลูกเราลูกหาคนอปะเมียอยู่กับลูกหาคนแม่แหละเขาบัานทำหน้าบดจักทำหน้าบดจักดังจริงพี่น้องเพื่อนกะให้กัวข้อใกล้เพื่อนนั่นน้ำผนกะเปียกบดเราเพื่อนเราได้เป็นได้สะ อัีแลวเือแล้วยวเีแล้วารลูกยังพอดีทำข้อใกล้ <ห ả? S 1> นอนกันหคนกับลูกกินกินกล้วยกับมันเ <ừ, S 1> ข่าผมนี่เมนเบ่ลูเกเราสิเจ้าย่างลงมาเจ้าเข่าเลยนะเมนเมนน่น,ะ<ๆ>นแหึะเช้ากำลังใหญ่เนาะโอ้ย อาจาก็เลยเอาเข่าทุงหาลูกห้ลาก็จะมีแห้งเติบแล้วก็สิบ,บาทเดียวนั่นหนึ่งอะไรลูกหลายคนด้วเอิออนอย่างไยก็ต่อชีวิตในเพิ่ไปนอนไมาเข่ามนน้นงอ,องเสอเข่าพลูกเลยเพิ่งจากน,นยันเพิ่งไม่ซับพี่นต้ตตตตนได้ไดิงดิดอองโอ้ยโมเมนต์ตรนี้ เมนเนาะเมนป่าจ uh. mm. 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 like sure. ักหมอแดงเนาะงานนี้คุณใช้ใครกินชิบกหกก็หกแซ่บน่ขอแซ่บเกายู่ป่าแซ่บหวานลงเลือมอากาศหนาวพี่้องมาหน มึมีเมฆเลยข้าวาอยู่นอกนี่ฮอนเยอยี่อยอันนี้อยู่ท่ามกลางป่าจริงๆเลยมีลมต้องหนาหน่อยนึงวิวีอยู่อยู่มุบ้านยังดูงว่ากระหอกข้าวากินนี่กาาระหอกเลยเนาะนางกลุ่มตะนางทามเพิ่งมากินนี่ หมู่บ้านตามที่ไปรังคาเฮือนโอ,อ้โหโในเราขาดเหมือนกันบัดเดียวกันเถอะชับหมู่บ้านเนเีนนะน่โอ้คิลีเอเตอร์ไทยคนชิมาหมู่บ้านนี่เนี่ยมาแจกข่าวแจกของเนาะเอ้ไม่บอก้ารอแมนเป็น,นคลิปในยังกับแมนชาวบ้านเหมือนกับวราอยู่ หลายคนเนยมานี่ครับไม่ไม่เป็นชั้นจอไปมากครับเบานะครับมาเบาเบรเม็กเบอเม็กเบาเม็กม็กม็กตลอดดีื่นยเอืมเลยเลยยังโกเป็นฟูชูชูงหง่ายเนาะอืมขาวๆดอกหู้งสื่อเป็นพี่เดอยนะเห็นผ่านเนาะ ก็เห็นตัจริงเหมือนกันบรรยากาศยามแรงกับยามฝนต่างกันเลยพี่เนอยเนาะตัวเดาต่างเนาะยามฝนนี่แบบสีบบสว่างเลยนะเนคึมอยู่มืดตลอดมืดตลอดคือฝนตกตลอดนะผูกมาเคล่นได้เยว่ม ได้บ่ได้การมหันเนาะมันก็เป็นดินพู้ร่างแมะว่าดินแถวนี้มันชื่อบ่ได้รนะมันจะเป็นดินเป็นดินของภาคของรัฐเพิ่นเลยแต่เห็ดอยู่เห็ดกินได้เนาะแม่งจะเห็ดเลี้ยงชีพได้แ่บมันไม่ชิดครอบฟองขายก็นไม่ได้ ขายได้แต่ว่าชุ่มว่าเทามาจองผู้ที่นี่ก่อนนะ,อะเอขาหน่อยๆสักลูกน,น,าานึงเนาะเขาขายเป็นในราคาซีลานกีฟอีกสิขายต่อให้ผู้ที่อยากเห็ดนะเพราะว่าเขามาบุกเบิกเด้ยวยจำไวาเขาขาเขาบุกเบิกขนัวแต่ว่ามีใบอนุญาตแปบว่าใบ,าบาขอบทองมีใบขอบทองมีใบหนังสือการซื้อขายนะมีแต่านบ้านหรือว่าหัวหน้ากลุ่มว่าเออเท่านี้ขายให้เท่านี้เด้อสีน้าเนาะสั้น จริงๆบ่มีใบคายกันเลยหไิบ่มีโ่นดดีิดินนมาซัใ่มีแต่เว้าปากเป่าว่าคงค่อยอยอรออิ่มแล้วบ่กนอิ่มกบอยากบ่เอยังดีปุปิงปุปิงมาแเลคายแกมบ่่งแม่ตั้งเผือก Thấy. Một con tồn sao kìa tôi đi nó. thế ừ. <laughs> ừ. nó. vô, qua này. Ừ. Thì ข่าเด้อมาตะเลี้ยงควายบ่อยอ่าขึ้นขาเด้อมีแต่ต้วตุยเนาะมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะขายบ่ขายบ่เลี้ยงก็คือเนาะบ่ขายเนาะเลี้ยงไว้ให้ลูกเพิ่นโดยโดย

เดเดอ้ยดยเนาเอาไ้ใส่น้ำกินเด้อมินมีทอดูมันอยู่เด้ออยู่ในนะเน้หันออกด้มเด้อหมุนหมุนออกเด้อนันแ่ปิ้นนอกจะปินนีดยเฮ้ล่างก่เด้อเดยเดยเปตะเพงเราก็ได้เป็นกระตุ้งกระตุกนี่สำคัญบดเลยม่นเป็นขวดน้ำแบบนี้นี่ก็ส่กินอยู่บ้านเขานี่เาทิ้งลย เลยแต่อยู่พี่เนี่ยเป็นประโยชน์เบิดของคเนเลยว<ด>่าคนเชียงม,มาใส่ประเด็กเุ่งนัวว่าน้ำดื่มนะไปพวกรีสวนหายน้ำหายในแต่ว่าเป็นประโยชน์เบิดบ้านเ่านทิมชาอยู่โน้นสร้างกันหลายกันยังกันเข้ากับบริสเบนได้ครบเน,นมอะไเดูแต่ว่ามันดูคนละพื้นที่จริงเป็นรอบรอบทางเขามันต่างกันขนา คือพีแบบ่แบบไปดุกเลยจะกินดูท่าข้าวแบไปดุบแบบสบายดีหันาบ้านท่าีนีขึ้นันเนี่ยโอ้ตายเลยดูพี่แบบพ,แบบพอรอดเอาอีกกุ้มปากสันจาายางกระปาฮักควัวปอกคัวป,ปีมันจำ้ำเจลทันแล้วมัน่แดปลาแับ กาชูพี่น้องารชู่กาชู่จำจืดเห็นโอือตัวน้อยนเอ้าอ้ยอิ่มบัจออิ่มมัมัมอิ่มเนะพี่น้องเนาะนี่แพิ่แบบอิ่มแบยาบบมันู้ใดกินกับู้ใดอิ่มถูกต้อเป็นของเฮานาะ Ừ. Ừ. mình bỏ im ở thòng con phương nè bỏ gìn cho quá rồi, uhm, cạp, uhm, sẹp sẹp sẹp, uhm, ủa vong, ăn cá này cũng đang bỏ chip kẹo, ừ. ừ. uhm, hai đi bây giờ phải phải tăng kinh da ấy rồi, tăng

พี่สิบัได้เลยแหละ่อยสาดมีแถวคนน่ะรองริบแบเข้าไเต็มละหนึ่ห้าหนึ่ห้าร้อยบาทสมัยก่อนน้อง่อยไปใส่หมูเก้าพันหาเตียมเลยนะอันน็อดจุกเกยมันคงเลยแต่บุ้ม่แต่บุ้มี่แต่สีเอาอันปั่นขี้ดินต้มขี้ดินดาอะไรมาติดกันก่ ใช่มันยัน้มันจะเี้ยมันเฮากับอะไรเขียวเขาทั้งไม่รู้ว่าเดี๋ยวมันน้ำลายมันพุ่งออกมาบ่กินได้เอออุ่นอุ่นอุ่นสดก็ไปเลยนะแบบแถวมันสาธิตไอ้ลุง่นเบิ่งมันมันมันแบบมันแบบมันกินหันกินหนี่มันก็มันกคือได้ไปหน่อยนิ่มกับเมืนไ่ะ แต่ก่อนคอยจีเป็นคนยิ้มง่ายเบาปากกว้างเดี๋ยวนี้หุบไปเรนี่ฮะคอยยิ้มจีหายไปเลยฮะน่ะไอมันแก่หมเสื่อมหมดไอแก่ขัดความันใจไปหน่อยนึ่งเดี๋ยวนะคนแห้งกีร่าอยู่ซักแห้งแค่วองบันตอนพี่ปอบชอบคนโซชว์ไดาแถมต้นมินบัดเนาะได้าติมต้นมินหน่อยท่านสัก าเนบึงทุ่มเมื่อแต่ละมือน้องอินเตอร์หันยิงแข่าอ้างพ่ออยู่เมย์เป็นเบาเข่าช่วยพ่อนี่ยังเหอเข่าออกจีเล่มเด้ทั้งล่างกับยิงไงพ่อบิ่งยามแล้ลูกกระดาษแบ่งแบ่งให้ลูกหลายพ่อาให้เบิรลตหน้าลูกโอ้ยยินเข่าบอค่อยแซ่บปันใดมันนั่นพี่น้องเลยมันมีน้ำมันกระ๊าด เพราะว่าไปย่อมสีไปท่าสีให้เพื่อนน้องงามเพิ่นน้ำน้องไปห้อยอ่ะน้องห้อยอืมน้องยิ้ในะไรบ้างดมอือไม่ได้ให้ว่าจ้าหัวก็สีเพิ่นคือแบบนี้พ่อป้าไปแต่พิมพ์ทางนี่เพิ่นเก็บไปใส่ต่อได้นี่พี่น้องเอ้เนาะถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าผู้ใดเพื่อนผู้ใดเนาะอะไรว่าเพิ่นมีลายนะ เอามาให้ชุมเฮาก็ได้เนาะพาเจกให้ชาวบ้านเพิ่นก็เพิ่นเอาคือกันได้เอามาทิ่มให้เพิ่นเด้องไปใช้เอาไปขายส่วนหลายเนาะแต่ว่าสิพี่เพิ่นเอาไปใช้ต่อเพวกอะไรพวกนี้ก็เอ๋แบาบเดินทางได้เพิ่นสิออกหอยได้นี่เอออคยเมื่อกอเจ้าพวกพี่กับตาสิได้เนาะ

านะิน,านที่มีพญานาคแต่มีแต่สิษยพากัน,นออกก่อนบาทเน,นาะสำหรับคลิปนี้ถ้าบบุพเพศขอตัวลงล่างก่อนเนาะบอพ่อนคลิปหน้าสบายดีจ้าสบายดีม<ป>ีอะไรเนาะจินแล้วเซลนี้บาดเนี่ย